สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พี่ๆนะคะจะพานักเรียนทุกคนนะคะ มาทำน้ำมะนาวที่นักเรียนนำมาส่งคุณครูเมื่อตอนเช้านะคะ เพื่อนำไปเสิร์ฟหรือให้บริการกับแขกนะคะ ได้ดื่มเพื่อดับความกระหายนะคะ น้ำมะนาวนะคะมีประโยชน์ก็คือมีวิตามินซีนะคะทำให้เราอะไรคะวิตามินซีมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ป้องกันอะไรคะ ป้องกันอะไรโอ้ไม่มีใครตอบเลยนะคะสักคนเดียวนะคะทำให้เราอะไรคะไม่เป็นหวัดง่ายนะคะ มันมีความเปรี้ยวแต่ว่าวิตามินซีจะมีมากนะคะในอะไรคะไม่ตอบอีกนะคะ บักซีดานะคะหรือฝรั่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้พี่เป็นคนสาธิตนะคะครูจะเป็นคนถ่ายวิดีโอให้นะคะ พี่เขาทำโครงงานมาแล้วนะคะ ผ่านการทำน้ำมาหลายครั้งนะคะ ตามคำแนะนำนะคะ พี่เขาก็นำมาปรับปรุง เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีมะนาวแน่นอนนะคะ ไม่ใช่ส้มนะคะนักเรียนคะ น้ำตาลทรายนะคะ ถ้าหนึ่งสูตรจะใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่ประมาณ 350 กรัมนะคะ เกลือ เป็นเกลือแกงบ้านเรานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนชา ถ้าชอบเค็มมากก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ น้ำค่ะน้ำมาซูมมาลูกซูมมา อาจจะได้ยินแต่เสียงนะคะ น้ำเปล่านะคะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ 2.5 ลิตรนะคะ หรือ 2,500 มิลลิลิตรนะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะว่าจะมีอะไรบ้าง มีหม้อนะคะ มีเครื่องชั่งหันให้ดูก็ได้นะคะ มีช้อน มีดนะคะ มีดสวยๆเหมือนหน้าครูนะคะ เขียงนะคะ การหั่นมะนาวนะคะ มาดูใกล้ๆค่ะ นักเรียนชอบหั่นผิดนะคะ ดูนะคะ หั่นในลักษณะนี้นะคะ หรือจะมาในลักษณะหรือนักเรียนจะคว่ำลงอย่างนี้ก็ได้ นักเรียนบางกลุ่มชอบหั่นแบบนี้นะคะ นี่คือความเป็นจริงดูนะคะ คู่ละสงสารนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือมันจะบีบไม่ออกนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้พี่เขาเป็นคนปฏิบัติโอเคค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูขั้นตอนการทำจากพี่เขาเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังหั่นมะนาวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพี่ฟีฟ่าเสื้อเหลืองนะคะ เหลืองหมดเลยนะคะวันนี้ <laughs> นะคะ มีพี่อ้ำที่อยู่ตรงกลางพี่ฟีฟ่าจะอยู่ตรงเครื่องชั่งนะคะ แล้วก็มีพี่ต้นนะคะ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะกำลังบีบมะนาวอยู่นักเรียนซูมเข้าไปนะคะ พี่เขาจะเอาช้อนรองนะคะรองมีชุดกันเปื้อนกระต่ายน่ารักนะคะ นักเรียนจะไม่เห็นใบหน้าคุณครู สวยๆนะคะนักเรียนก็อดทนเอา พี่อ้ำจะเป็นคนหั่นมะนาวเขาแบ่งหน้าที่กันนะคะ อันนี้พี่เขาจะทำสูตร2เท่านะคะ ก็คือน้ำจะอยู่ที่2.5 บวก 2.5 เป็น 5 นะคะ เผื่อใครบวกไม่เป็นครูก็บอกนักเรียนไปนะคะ เดี๋ยวพี่ฟีฟ่าเขาจะเอาน้ำไปตั้งไฟรอเพื่อนนะคะ ตามพี่เขามาที่เตาแก๊สถ้าใครเปิดเตาแก๊สไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะสอนเปิดนะคะ การใช้เตาแก๊สนักเรียนจะต้องหมุนถังก่อนนะคะ ถังแก๊สถ้าเป็นแก๊สบางตัวจะมีหัวนะคะ ไว้จุดหรือว่าตัดนะคะ ระบบแก๊สนักเรียนก็จะต้องกดก่อนนะคะ ดูพี่เขาจะจุดไฟติดไหมนะคะ ติดแล้วนะคะ ติดแล้วก็ได้คะแนนไปแล้วประมาณ 0.5 นะคะ พี่เขาจะเสร็จแล้วพี่เขาจะไปคั้นน้ำมะนาวช่วยเพื่อนนะคะ มันจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง พี่เขาใช้ ช้อนอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ เป็นช้อนชาก็ได้ นะคะ แบ่งหน้าที่กันนะคะ มีแค่3คนครูให้นักเรียนไม่เกิน10คนนู้นนะคะ นักเรียนขอ13ยังให้เลย บางคนก็ทำไม่สำเร็จนะคะ จะได้ยินเสียงครูนะคะ ไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนนะคะ เป็นเสียงที่บรรยายอยู่ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะทำไปพี่เขาก็ยิ้มแย้มไปด้วยนะคะ พี่เขาเสียสละเพื่อให้น้องๆได้คะแนนนะคะ จากโครงงานนะคะ ที่พี่เขาทำไว้ เมื่อนานมาแล้วนะคะ แต่ถ้ามีงานพี่เขาก็โดนบังคับโอ้ไม่ใช่นะคะ เสียสละมาทำให้เรื่อยๆนะคะ ดูสิคะว่าพี่เขาจะใช้เวลานานเหมือนพวกเราทำไหมคะ พวกเราทำ2 ชั่วโมงยังไม่ได้ส่งก็มีนะคะ ความเปรี้ยวของมะนาวแล้วแต่ที่นักเรียนจะชอบนะคะ เดี๋ยวครูหยุดพูดสักแป๊บหนึ่งพี่เขาบอกผมว่ามีสมาธิ ตอนนั้นพี่เขาใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ประมาณ150 มิลลิลิตรนะคะ แต่ว่า ถ้าเครื่องตวงเราไม่มีเราก็กะเอาก็ได้ประมาณสัก10 กว่าลูกก็ได้นะคะ แต่ว่า พี่เขาทำ2 เท่าเขาก็จะต้องเพิ่มมะนาวนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณสัก30 ลูก 20-30 ลูกแล้วแต่ชอบเปรี้ยว มากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องล้างมือก่อนนะคะ ไม่ใช่เอาแค่ขี้มูกแล้วมาทำนะคะ พี่เขาล้างมาแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานโอ้ไม่ใช่นะคะ ล้างเมื่อกี้นะคะ พี่เขาไม่ได้เป็นเกย์นะคะ พี่เขาเป็นผู้ชาย ล้วนๆนะคะ ชายทั้งแท่งนะคะ อย่าคิดว่ามาทำตรงนี้แล้วจะเป็นเกย์นะคะ
ทั้งผิดพลาดเดี๋ยวอยู่
อันผิดพลาดไม่เอานะคะครูหั่นไว้ดูเฉยๆนะคะ เห็นไหมเขาก็มีการปรึกษากันว่าผิดพลาดสิเอาบอว่าแม่นั่นบีบอยู่หันหลังจนวันไหนมันขูลงมาแล้วก็ซับบอกกอกใส่หัวกันนะคะ พี่ต้นบอกสู้ตายแล้ว ดึงแขนเสื้อขึ้นแล้วนะคะ เสียงน้ำไหลโจกๆนะคะนักเรียนอาจจะไม่ได้ยินเอฟนั่นไม่ใช่เอฟเฟกต์นะคะ เป็นเสียงน้ำมะนาวไหลนะคะ มะนาวก็มีหลายขนาดนะคะ ใช้งานได้ บางคนก็เจ็บคออย่างนี้ก็บรรเทาอาการเจ็บคอได้นะคะ น้ำมะนาว
ขาดเกลือเพราะวันนี้วัดธรรมดา
อะไรนะครับ อาการโรคอกหัก พี่เขาบอกอกหักก็บรรเทาได้ เพราะว่านักเรียนจะท้องเสียเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้คิดถึงแฟนเราอย่างนี้นะคะเป็นการพูดเล่นๆนะคะ พี่เขาตลกนะคะลูก แต่ไม่โสดแล้วนะคะ ไม่ต้องมาจีบนะคะ
บ้าครับ
แล้วก็บ้าด้วยพี่ฟีฟ่าเขาบอกว่าเขาบ้ามีใบบ้าด้วยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่เราทำกันเพื่อใช้สอนนักเรียน นักเรียนก็อย่าซีเรียสมากนะคะ นักเรียนดู ครบหรือยังคะ ถ้าครบแล้วก็ถ้าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวพี่ฟีฟ่าเขาจะไปใส่น้ำตาลนะคะ
บีบมะนาวเสร็จอย่าลืมล้างมือนะฮะ
น้ำตาลที่ตวงไว้พี่เขาก็จะเอาไปเทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า อันนี้หรือยังนะคะ เดี๋ยวครูดูไกลๆเลยนะคะ ถ่ายให้เห็นไกลๆอ่ะ
น้ำยังไม่เดือดครับ
น้ำยังไม่เดือดพี่เขามารายงานนะคะ นะเดี๋ยวค่อยตัดเรามาดูวิธีการทำน้ำดื่มหรือเครื่องดื่มน้ำมะนาวต่อนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ นักเรียนก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะเทลงไปเลยนะคะ แล้วนักเรียนก็คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ นี่พี่เขาชั่งโดยการใช้ถุงของน้ำตาลเลยนะคะ เพื่อเป็นการนะคะประหยัดนะคะ ไม่ต้องไปล้างถ้วยอีกนะคะคนนักเรียนจะคนไปในทิศทางไหนก็ได้ จะวนแบบทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบหวานมากเราก็ปรับสูตรลงเอานะคะ ไม่ต้องใส่เหมือนครูก็ได้ เดี๋ยวพี่เขาจะใส่น้ำตาลอีกนะคะ สักครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวมันจะเปรี้ยวนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ โอเคครับพอก่อน แล้วนักเรียนก็คนให้ละลายนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือ อย่าลืมนะคะ มันไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวหรอกนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล ตามด้วยเกลือนะคะ พี่เขาตวงไว้แล้ว พี่เขาก็ใส่นะคะ คนให้ละลายเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมพี่เขาก็ใส่แมสนะคะ ป้องกันน้ำลายของเราลงไปในเครื่องดื่ม เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันหลายคนในห้องนี้นะคะ ต่อไปปิดแก๊สนะคะ เมื่อน้ำตาลกับเกลือละลายนะคะ เอาน้ำมะนาวนะคะ มาเทใส่นะคะ ตอนที่น้ำยังอุ่นอยู่ พี่เขากำลังมาเอาไปเทใส่เลยนะคะ นักเรียนชิมรสก่อนนะคะ ชิมรสก่อนว่าความหวานพอหรือยังนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะเปิดแมสแล้วก็ชิมรสนะคะ มันจะต้องออกหวานนำมาก่อนนะคะ เพราะเราจะได้ใส่มะนาวลงไปมันจะตัดความหวานลงนะคะ โอเค ทีนี้ใส่มะนาวลงไปนะคะ เทลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเท แล้วก็ชิมรสก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเทหมดนะคะ เทครึ่งนึงก่อน เทลงไปเลยนะคะ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะคะ ก็เทธรรมดานี่แหละนะคะ หน้าตาพี่ฟีฟ่าเคร่งเครียดมากนะคะ เหมือนจะทำเอาเกรด 8นะคะ กดดันนะคะ ที่น้องๆจะต้องเห็นใบหน้าอันขี้เหร่ของพี่เขานะคะ เอาใบหน้าอันหล่อเรานะคะ พี่เขาก็มาทำให้ พี่เขาจะเขินๆสักนิดนึงนะคะ ยังไม่มีแฟนนะคะ ยังไม่มีแฟน มีแต่คนรู้ใจนะคะ เห็นไหมเราทำแล้วอย่าไปซีเรียส ถ้าเราซีเรียสน้ำมันจะไม่อร่อยนะคะ เห็นไหมใช้สัญลักษณ์มือนะคะ ชี้เทลงไปนะคะ รู้เรื่องนะคะ รู้เรื่อง หมดหน้าที่พี่ต้นก็ไปนะคะ ไม่ใช่หน้าที่ของฉัน พี่ต้นไปไม่ได้ไปทำอะไรนะคะ ไปเก็บอุปกรณ์เก็บของกับพี่อ้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราตัดมาที่การเก็บของให้พี่ฟีฟ่าคนให้ละลายไปก่อน เห็นไหมพี่เขาไม่ได้ปล่อยเวลาให้ว่างเหมือนพวกเรานะคะเขาก็เคลียร์นะคะ แบ่งหน้าที่กัน เดี๋ยวตัดมาที่พี่ฟีฟ่าอีกนะ เดี๋ยวจะเหงานะคะ โอเคนะคะ แล้วพี่ก็ชิมเห็นไหมตักจากทัพพีนะคะ ไม่ได้เอาช้อนที่มีน้ำลายนักเรียนจุ่มลงไปนะคะ เพราะจะเป็นเชื้อโรค เคร่งเครียดอยู่คนเดียวนะคะ เมื่อได้แล้วนักเรียนก็นำไปทำให้เย็นแล้วก็บรรจุขวดนะคะ
หวานเกินครับ
หวานเกินนะคะ ใส่น้ำมะนาวอีกนะคะ เห็นไหมมันปรับได้นะคะ
เปรี้ยวเกินครับ
เปรี้ยวเกินอีกนะคะ สรุปว่ากินไม่ได้เลยคลิปนี้นะคะ
ต้องตัดมะนาว
พี่เขาจะเอาน้ำมะนาวมาเพิ่มก็คือเราปรุงรสได้นะคะ
ต้องตัดน้ำตาลครับ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆหน่อยค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห มีบ๊ายบายอยู่คนเดียวอ่ะฝั่งนี้นะคะ โอเคนะคะ ขั้นตอนการบรรจุขวดนะคะ นักเรียนจะต้องนำบรรจุภัณฑ์ของนักเรียนนะคะ มาล้างน้ำอุ่นนะคะ น้ำที่ล้างจะต้องไม่ร้อนมากก็คือมือเราจับได้นะคะ เพราะถ้าร้อนมากก็คือขวดมันจะเบี้ยวนะคะ ล้างน้ำอุ่นเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะนำไปบรรจุน้ำดื่มนะคะพี่เขากำลังล้างขวดนะคะ ก็จับล้างอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนลวกหรือล้างทำความสะอาดขวดแล้ว นักเรียนก็มากรอกนะคะ น้ำเพื่อบรรจุใส่ขวดแล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ปิดฝาให้สนิท นักเรียนจะต้องกรอกขณะที่น้ำมันยังอุ่นนะคะ มันจะเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วย สำหรับคลิปวิดีโอการทำน้ำมะนาวก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ